ได้ฮะอยู่ไม่ได้ถือว่าเป็นการที่เข้ามา เขาจะอ้างว่าเขาเข้ามาเนื่องจากพื้นที่แห่งนี้เดิมเคยเป็น ป่าสัมปทานฮะเป็นของบริษัทเอกชนทำไมเข้ามาได้ ฮะแต่ เมื่อหมดสัญญาแล้วเขาก็จะเข้ามาทำกินซึ่งจริงๆแล้ว ป่าแห่งเนี้ย เมื่อหมดสัมปทานแล้วเนี่ยเมื่อหมดสัมปทานแล้วเนี่ย เขาก็จะมีแนวทางมีนโยบายในการฟื้นฟูป่าต่อตามแนวทางตามแนวทางของทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะฮะไม่มีไม่มีแนวโน้มไม่มีแนวทางไม่มีนโยบายที่จะให้บริษัทเอกชนหรือกลุ่มใดๆเข้ามาทำประโยชน์
เป็นการยืนยันผ่านหัวหน้ากองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยทางจังหวัดบุรีรัมย์ว่าจะไม่อนุญาตให้มีการอยู่อาศัยหรือทำการเกษตรที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่แม้จะเคยเป็นพื้นที่ซึ่งเคยให้บริษัทเอกชนมาทำสัมปทานป่าไม้และหมดสัญญาไปเมื่อสี่ปีก่อนก็ตาม
เรายืนอยู่ที่บริเวณอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับบริเวณทางขึ้นตรงจุดนี้เป็นเส้นทางเดียวนะครับที่จะมุ่งหน้าไปยังบริเวณป่าสงวนแห่งชาติและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ ก่อนหน้านี้ประมาณย้อนหลังไปแปดปีมีชุมชนมีชาวบ้านซึ่งเข้าไปจับจองที่ดินภายในพื้นที่ป่าสงวนเพราะเชื่อว่ามีความคิดว่าสามารถจับจองที่ดินเพื่อทำการเกษตรและอยู่อาศัยได้จนตอนนี้ทางฝ่ายป่าไม้ฝ่ายอุทยานได้มีการฟ้องร้องและใช้มาตรการผลักดันร่วมกับทางกองทัพเพื่อให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ภายในป่าสงวนนั้นออกมาจากพื้นที่ครับ
หลังถูกผลักดันออกจากป่าดงใหญ่ชาวบ้านบางส่วนออกมาอาศัยอยู่ในป่าสวนยางบริเวณบ้านซับคณิงตำบลลำนางรองโดยเริ่มสร้างที่อยู่อาศัยชั่วคราวซึ่งจากการสอบถามข้อมูลพบว่าชาวบ้านกลุ่มนี้เข้ามาจับจองที่ดินทำกินในบ้านตลาดควายตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยชักชวนกันมาว่าสามารถอาศัยอยู่ได้และจะมีที่ดินทำกิน
อยู่ฮะตอนนั้น
ตอนนั้นแบบว่ามากับหลวงพ่อ
อ่าฮะ
จ้ะ หลวงพ่อไปอยู่ที่วัดนั่นจ้ะ
ครับผม
ก็เลยติดตามหลวงพ่อมา
อ๋อ
จ้ะ
ปกติป้ามีบ้านอยู่ไหมฮะ
ไม่มีแล้วค่ะมีแต่ว่าขายมาหมดแล้ว จ้ะ
ขายมาหมดขายเพื่อ
จ้ะ เพื่ออยากจะมาอยู่หาที่ใหม่อยู่เพราะว่าที่บ้านมันไม่มี มีมีแต่ที่อาศัยแต่ไม่มีที่ทำกินนะจ้า
นายไพฑูรย์สร้อยสดแกนนำชาวบ้านในเก้าบาทให้ข้อมูลว่าที่ดินที่ชาวบ้านไปจับจองเป็นที่ดินปู่ย่าเคยอาศัยอยู่สมัยก่อนนโยบายปราบคอมมิวนิสต์และถูกผลักดันลงมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ และมีบริษัทสัมปทานที่หมดสัญญาไปแล้วชาวบ้านจึงขอกลับเข้าไปอยู่เนื่องจากมีคนในลำนางรองจำนวนมากยังเป็นคนจนและไม่มีที่ดินทำมาหากิน
คือคือเบื้องต้นตอนนี้ที่ที่เราทำได้ก็คือ เอ่อถ้าจะให้เราไปสู้กับทหารมันก็คงสู้ไม่ได้อยู่แล้ว อันแต่ว่า คือคือโดยจริงแล้วก็คือเราก็ยังคงยืนยันในในในพื้นที่ตรงนั้นในที่ดินตรงนั้นว่าเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของเรา ที่เราสมควรที่จะได้อยู่ตรงนั้น
ฝ่ายทหารกองทัพภาคที่สองเจ้าหน้าที่กรมอุทยานกรมป่าไม้และฝ่ายปกครองจังหวัดบุรีรัมย์เริ่มใช้มาตรการบังคับใช้กฎหมายตามคำสั่งของศาลจังหวัดนางรองที่ห้ามมิให้มีการทำกิจกรรมใดๆในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่และป่าสงวนแห่งชาติในอำเภอโนนดินแดงโดยให้ผู้ที่อยู่อาศัยทั้งหมดออกไปจากพื้นที่แต่จะนำมาสู่การคัดกรองตรวจสอบเพื่อการจัดสรรที่อยู่อาศัยรองรับต่อไปหลังจากนี้ ขณะที่ทีมข่าวที เอ็น ยี่สิบสี่ ได้รับข้อมูลว่าคนที่เข้าไปอาศัยอยู่ในป่าดงใหญ่มีทั้งชาวบ้านท้องถิ่นและต่างถิ่นมีขบวนการหลอกลวงให้ชาวบ้านจ่ายเงินมาจองที่ดินและรอการต่อรองเพื่อขอเป็นโฉนดซึ่งฝ่ายป่าไม้หรือฝ่ายอุทยานระบุว่าไม่สามารถอยู่อาศัยหรือจับจองที่ดินได้เนื่องจากเป็นเขตป่าสงวนและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่สำคัญของทางจังหวัดบุรีรัมย์ชาญชัยพงษ์ประหลัดถ่ายภาพผู้ชนกรักไทย ที เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน